สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อากาศดีเราจะมาต่อโซลาร์เซลล์เล่นก่อนครับ ปั๊มน้ำนะครับ อากาศร้อนนะครับ สุดยอดแต่วันนี้แดด เปรี้ยงเลยนะ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์สามร้อยวัตต์นะ แผงค่อนข้างใหญ่ เราใช้ปั๊มไดโว่ ยี่สิบสี่โวลต์นะ จมลงน้ำแล้วนะ ไม่เห็นตัวปั๊มนะครับ แต่ก็สะดวกนะไดโว่สะดวกมากเลย อันนี้ก็ต่อขั้วบวกห้อยเอาไว้นะ อันนี้ขั้วลบนะ ต่อแค่นี้เลยครับเปื่อยๆเสร็จแล้ว เราไปดูนะมันสักยางเราอยู่ไหน ยางเราอยู่นี่ มาแล้วนะเออน้ำมาแล้วครับ ค่อนข้างลึกอะบ่อนี้ ปั๊มอยู่ข้างล่างนี่ ทิ้งไว้เป็นปีเลยนะปั๊มนี้ นี่ครับโอเคครับคลิปนี้โอเคแค่นี้นะครับ กดกด ไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ น้องใหม่ครับน้องใหม่ อันนี้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อย